ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู ดูน่ากลัวนะ
นี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยกูจะตายแทนคนดู คนใช้ไม่เป็นก็ตามนี้อะคนดูครับต้องใช้เป็นนะเว้ยผมใช้ไม่เป็นไงคุณผู้ชมฮะจริงๆมัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยผมขอโปรโมทเพจผมหน่อยละกันนะครับเพจขายผลปีศาจ rate แปดขายทุกอย่าง rate แปดหมดเลยนะครับทักไปในกลุ่มได้เลยจะมีแอดมินตอบให้นะครับราคาถูกมาก rate แปดคุ้มสุดๆโอเคไปซื้อกันได้นะครับที่เพจของผมเองนะครับผม Lucky Bug ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็คิตตันช็อปด้วยละกันไปซื้อกันด้วยนะจ๊ะน้องๆ เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้อยู่ผมเองนะครับ KINGNONKD วันนี้เนี่ยผมก็จะเอาผลทุกผล วี เอส กับผลเสือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ผลทุกผลเนี่ย วี เอส กับผลเสือกับคนตึงๆนะครับผมซึ่งวันนี้แน่นอนครับผมเอาคนค่าหัว สามสิบ เอ็ม มาแต่ไม่อะเราไปตรงนั้นมันจะเท่าเทียมกันใช่ไหมนูเปอร์
ฮะ
ที่มันเป็น
ไม่ไม่ไม่แน่ใจวะ
วงกลมที่พีพี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราก็ลองดูแล้วกันนะคนดูผมใช้ทุกผลแล้วก็ไป วี เอส กับคนที่ใช้ผลเสือไว้คนดูมาดูกันว่าผลเสือเนี่ยจะตบปุ๊บทุกผลเข้าหรือเปล่าคือโหดหรือเปล่ามาดูกันนะครับ Let's go เลยครับผม ผลแรกนะครับผมผลเสือ วี เอส กับผลกิโลกิโลนั่นเอง โอ้โหผลกิโลกิโลนี่น่าจะ
แปลงร่างต้องแปลงร่างไหมนี่
แปลงเลยแล้วแต่เลยใช้แบบสุดๆเลย
ได้
นี่ไง โอ้โหดูดิผมจะไม่ใช้แบบอย่างอื่นช่วยช่วยนะช่วยอะไรล่ะ งงไงเอานี่
ไล่ต่อย
โนบโนบโนบอย่าแกล้งกูอย่างเงี้ยนี่ไงถือว่าเอาเรื่องนะคนดูถือว่าเอาเรื่องนะถือว่าเจ็บนะถือว่าเจ็บนะนูบถือว่าเจ็บนะแค่นั้นเองถือว่าเจ็บนะนูบ
<laughs> ได้ เจ็บอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะโอ้กูเนี่ยนะเจ็บ
<laughs>
ปิดปิดฉากเลยเร็วเลยนูบโอเคเรียบร้อย ก็แพ้เนาะนูบเนาะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว
สำหรับผลนี้ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปผลต่อไปเลยครับ มาคุณผู้ชมครับต่อไปนะครับคือผลเสือเวียดกับผลสปินครับปาลุย นูบ มาดิ มาดิมาดิมาดิแค่นั้นเอง มาดิแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อืม
มาดิ คือที่ผมก็แบบเล่นแบบเท่าที่ผมทำได้นะคนดูไม่ได้แบบ โหดอะไรขนาดนั้นนะ ตามผลเสือนะ ผลเสือแม่งโหดจัดเลยว่ะ โอ้ตายแน่ๆเลยกูตายแล้วเรียบร้อยครับคนดู ผลเสือชนะครับสำหรับผลนี้ มาคุณผู้ชมครับต่อไปครับผมก็คือผลช็อปช็อปนั่นเองนูเปอร์เข้ายัง
เข้าละ
โอเค ปึ๊บมา ช็อปช็อปนะผมดู โอ้โหผมว่าไม่น่าไหวว่ะ นูเปอร์ไม่น่าไหวว่ะทำ damage ได้นะคนดูแต่ไม่น่าไหวครับผมโอ้ดูดิ
<laughs>
เข้าไปใกล้ไม่ได้เลย แต่ชอบนะแต่ชอบผลบาร์กี้ที่มัน smooth เนาะนูบ
ใช่
โคตร smooth เลย อ่ะผมแพ้เรียบร้อย <laughs> โคตรเร็วนูบโอ้เร็วเกิน เร็วเกินไป ต่อไปนะครับผลสปริงนะครับผมสปริงโอ้ผมมัดไม่ไม่ครบด้วยดิผลนี้โทษทีนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆมันไม่น่าไม่น่าจะชนะหรอกคนดู กูจะตายแล้วเปิดมาทีเดียวโอ้นูบเอาตายซะ คือไม่ไหวอะคนดูเอาดิเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับผมนั่นแหละสับผลนี้นะครับผมสปริงแป๊บเดียวจบนะฮะกลับบ้านแป๊บ ต่อไปครับผมก็คือผลระเบิดนั่นเองนะครับผม
เฮ้ยระเบิด
ผลบอมบอม ทำไมเออกลัวเออฮะนูบ กลัว
<laughs> มันน่ากลัว
มาเลยเสือเดี๋ยวโดนระเบิดหรอก ไม่เห็นน่ากลัวเลยนูบ ไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ ดูดิ
<laughs>
โอ้โหเนี่ยได้แค่วางกับดักอ่ะนูบมาเนี่ยเออตาเออเออเรียบร้อย
ตายยัง
ตายเรียบร้อยครับผมผลระเบิดโคตรกีกี้คือมันไม่ไหวจริงเว้ยผลพวกเนี้ยเดี๋ยวเราข้ามเลยเมนูเปอร์เป็นผลที่แบบโหดๆเลยไหม
<laughs> ได้นะ
เรามานะเดี๋ยวผมมาให้ดูเลยแล้วกันมาอันนี้ผมจะไม่ตัดไปนะคนดูไอผลพวกนี้ผมคิดว่าจะสู้ไม่ได้เว้ยเนี่ยสโมกอะไรอย่างเงี้ยผมตัดเลยแล้วกัน
ไม่ใช่คอมโบกับอย่างอื่นอะ
เราขอเออมันต้อง combo นะงั้นผมขอข้ามไปไฟเลยดีไหมนุ๊บ
ได้นะ
เอ้ยผลพวกเนี้ยเอางี้เดี๋ยวผมจะเอาแค่ผล
โดนัท โดนลู
ผลที่ผมอยากอยากอยาก พี วี พี ด้วยกันอ่ะก็คือ
ได้
ใช้ผลไฟอ่ะผมไฟก่อนอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าก็ผลน้ำแข็งนะผลผลมืดอะไรประมาณเนี้ยโอเคผมจะเอาผลที่ผมเนี่ยคิดว่ามันชนะแล้วกันแต่ว่ามาดูกันผลกิกกี้ผมจะไม่เอานะคนดูแต่ผลบางอันที่มันอาจจะโหดสำหรับพวกคุณเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาเพราะผมเล่นไม่เป็นเออพูดอย่างนี้ดีกว่าไปลุยเลยสำหรับผลนี้ผลไฟครับมา ดูเปิด
มา
ผลไฟโอเค โหไม่น่าไหววะนุ๊บไม่น่าไหววะนุ๊บโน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 บ โนบน่ากลัวจังเลย โอ้กูตายแน่ๆเลยยัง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 
<laughs>
โอเคยังนะครับยังนะครับ โอ้ โอ้ตายเรียบร้อย
ไวมาก
เร็วมากคนดู โอ้ผลเสือนี่สุดจริงๆฮะ มาคุณผู้ชมครับต่อไปครับผลไอซ์ครับเวียดกับผลเสือผมจะลอง combo ไปด้วยเลยละกันนะ
จะไม่เหยียบ <chuckles> จะไม่เหยียบมันเหยียบไม่เข้า
เอาใช่เหรอ ไม่เป็นไรมานุมาไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเอาเลยละกันเอาเอาเลยเอาเลย
มันไม่ขึ้น เอาเลยเออ
เลยละกันอ่ะ เอาเลย โอ้ยนูบ้าแล้วนูบ้าแล้วนูบ้าแล้ว
<chuckles>
เฮียบ้าเฉยเลยบ้าเฉยเลย นี่ไงนี่ไงบ้าเหรอบ้าเหรอนุ มาดีมาดี
แมววัด นี่
อุ้ยจะตายแล้วคนดูจะตายแล้วเฮ้ยโหดจริงว่ะ
<chuckles>
หรือผมใช้ไม่เป็นไม่รู้นะคนดูโอเคผมตายครับ เรียบร้อยผลน้ำแข็ง มาคุณผู้ชมครับผล Dark เวียดผลเสือมาดูกันสิว่ามันจะโหดขนาดไหนมันเปิดผมเลยว่ะคือไอ้ผลเสือเนี่ยมันบ้านะนุ๊บดูดิ
<chuckles>
คือมันจะเอาทุกทาง คันเอง โอเค นี่ไง combo โอ้โหกำลังจะ combo โอ้โห นูบขอเดินหน่อยเถอะเพื่อนเรียบร้อย แพ้ครับ คือมันตึงเกินไปหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
มันสแปม
ผมไม่รู้ว่าผลไหนจะชนะได้นะมันจะชนะได้แค่ผลเสือกับเสือหรือเปล่าไม่รู้นะเออมาดูกันนะครับผมโอเคผลต่อไปครับไปไปดูกันว่าผลผลอะไรกัน โอเคคุณผู้ชมครับผลต่อไปเนี่ยผมคิดว่าชนะเนี่ยคือผลพระเว้ยคุณผู้ชมแต่ผลพระเนี่ยมันต้องใช้แบบนี้เดี๋ยว
<chuckles>
ดู
<chuckles>
มันก็จะรู้แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
<laughs>
เราต้องแบบ re stat ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการอัพด้านของเลือดนะครับผม
ไล่ฟันแน่เลย
เลือดแล้วก็ดาบนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ได้อะเอาง่ายเราไม่ต้องไปอัพหรอกไอ
<chuckles>
ไอร่างใหญ่อะคนดูเฮ้ยไอพาไม่ต้องไม่ต้องอัพผลน่ะเออเวลาเราใช้อ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแปลงร่างเลยแล้วก็ใส่เลยครับคนดูใส่เลย
<laughs>
ใส่มันเลยใส่มันเลยไม่ต้องสนใจมันหรอก เฮ้ย
นี่
ไม่รู้กูจะแพ้มาดูทำไมกูชอบแบบ
นี่
เอ้ยแพ้น่ะไม่รู้แพ้น่ะดูดูน่ากลัวน่ะ
<chuckles> นี่
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยกูจะตายแทนคนดูคนใช้ไม่เป็นก็ตามนี้แหละคนดูครับต้องใช้เป็นนะเว้ย ผมใช้ไม่เป็นไงคุณผู้ชมฮะจริงๆมัน
โอ้ยโอ้ย
เออเจ็บเจ็บเจ็บจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ไงจะตายแล้ว
<chuckles> โคตรเจ็บเลย
ดูอุ้ยอุ้ยผมจะตายแทนว่ะ อันตรายเกินอันตรายเหลือเกินอันตรายเหลือเกิน
น่ากลัวจังเลยอ้น <chuckles> น่ากลัวจังเลย
ดูดูดูน่ากลัวจังเลย น่ากลัว ไอ้เหี้ยคนเกลียดเลย
ไอ้ตอนวิปริต
ดู ไอ้เกลียดเกิน เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเออนูบนูบนูบอย่าอย่ากูตายนูบนูบ
<laughs>
เฮ้ยกูดูผมแปลงร่างกลับก่อน เรียบร้อยแต่เอาจริงผมพูดจริงเลยว่าชนะได้ผลนี้เนาะนูบเนาะ
แล้วมีผลิต ได้
ผลนี้ชนะได้นะอันนี้จริงนี่จริงผลนี้ชนะได้นะเว้ยทำตามผมเลยคนดูแต่ว่าต้องเล่นโหดกว่าผมอะเอาง่ายๆแต่ว่าชนะได้อันนี้ผมรับประกันเลยว่าชนะผลเสือได้นะสำหรับผลพระโอเคไปดูผลอื่นมาคุณผู้ชมครับผลต่อไปคือผลอ่าสายฟ้าเวทผลเสือเนาะ
<laughs> ใช่
มาคุณผู้ชม
อันนี้เหยียบละ
เหยียบแล้วใช่ไหมเรียบร้อย มาผลเสือเวทผล สายฟ้าตื่นด้วยบอกก่อนนะตื่นเลยอะ ไม่นอนหรอก โอ้โหไม่เอาอะไรไม่ได้เลยนูบเอาอะไรไม่ได้เลยตรงนี้นะครับผม
<laughs>
แล้วจุดๆนี้ครับโดนนูเปอร์ใส่อย่างเดียว อืม นี่ไง มาดิมาวะมาวะมาวะ เฮ้ยทำไมกดใช้ skill ไม่ได้วะนูบ
skill อะไร
skill V อ่ะกดแล้วเนี่ย
มันรีหรือเปล่า
ฮะไม่รีนะเกมจริงๆผมกดแล้ว
<laughs>
คนดูนี่ผมกดแล้วได้ยินเสียงคีย์บอร์ดไม่เอามาละก็จะมาได้เฮียมันชาร์จพลังพระเจ้าอยู่หรือเปล่าวะ โอเค นูบกูว่ากูตายว่ะผมใช้ไม่เป็นนะคนดูสับผลเนี่ย
ตายแล้วเหรอตายแล้วอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วโอ้กระจอกเกินโอ
<laughs> คนไม่เก่ง้เลย
ตายแล้วโอ้โห ไม่ไหวนะผลนี้ จริงๆไหวมั้งผมไม่รู้นะอันนี้อยู่ที่ฝีมือคนด้วยแต่ว่าผมเล่นไม่ไหวคุณผู้ชม
อุ้ย
มาคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็เอาไม่กี่ผลมาแล้วกันเนาะนูบเนาะเออ
ร้อนเลย ใช่
ก็มาลองเฉยๆถ้าเกิดคนดูชอบอยากเอาผลอะไรเวียได้ผลอะไรคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับอยากเอาผลอะไรเวียได้ผลทั้งหมดในเกมถ้าเกิดคนดูชอบจริงๆอ่ะผมจะเอาผลออกมาเยอะกว่านี้โอเคมาอันนี้ผลสุดท้ายวันนี้ละกันผมคิดว่าผลเสือเนี่ยมันมีผลไม่กี่ผลที่จะชนะมันได้นะอันนี้ต้องบอกตรงเลยนะนุบเนาะ มันจะแพ้ด้านของ
ใช่เพราะว่ามันสแปมอ่ะ
มันสแปมมันเร็วมันทุกอย่างคนดูดูดิคือแบบมันไม่ต้องทำอะไรแล้วอะแค่แปลงร่างเป็นเสือก็ข่มคุณได้ตลอดเวลายกเว้นผลพระเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะนุบ คือตึงนะอันนั้นอ่ะ
มันมีโอกาสอยู่นะ
ใช่ผลมืดก็มีโอกาสอ่ะผมเล่นไม่เป็นไงคุณผู้ชมบางอย่างอ่ะมันมีโอกาสหมดนะครับผมอยู่ที่คนเล่นเออต้องพูดอย่างงี้ บางอย่างนะเห็นไหมเช่นผลเสือเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดว่าคนเล่นเก่งๆเนี่ยชนะได้ easy ซึ่งกูเล่นนะครับผมลองดูแล้วกันนะสู้ไม่ได้เลยเอา
ตายแล้ว ต้นตายแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วจังเลยอ่ะ <laughs> ดู
<laughs> เอาใหม่ไหม
เร็วเกินมาเดียวไปดิอันนี้แบบไม่ต้องแล้วไม่ต้องเข้าเลยดูเอาเลยแล้วกันไง
ไปข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอกไหมล่ะ
ข้างนอกเลยแล้วกันมา
<laughs> ความเหนื่อย
อันนี้ผมจะเดี๋ยวมาดูนะคนดูว่า จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับผมเอางี้ มามาเลยเอามาเลยเอาเลยเอาเลย
มา
เร็วเลย โอ้โหดูดิเปิดมาก็เอาผมแล้ว เปิดมาก็เอาแล้วส่วนทางกันงั้นเหรอฮะอะไรอะไรอะไร
ยิงมันไม่เข้าเลยนะ
ฮะ เสือน้อยเสือน้อยหืม โอ้โหแล้วแม่งมันมี stat ที่มันนี่ไง โนบ
ฮะ
เอ็งมีนี่ไงสามสิบ เอ็ม ไงอ้างก่อนอ้างก่อน แต่เอาจริงๆไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
สามสิบ เอ็ม ผมก็เคยตกมาแล้ว นี่ไง นี่โอ้โหดูดิจะตายละคุณดู
อืม
คือผลเสือ สามสิบเอ็ม ผมมั่วตบมาแล้วอ่ะคุณดูจริงๆแต่ต้องมีเสือเหมือนกันนะ โอ้ชิบหายแล้ว นั่นไงเรียบร้อยแค่มันตามล่าคุณแล้วมันก็ต่อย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 ตะโกน
เออ <laughs>
คุณก็ตายได้เสมอนะครับโอเควันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะนุ่มนะ
โอเค
จุ๊บๆหน่อย
<laughs> จุบจุบ
โอเค